ผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในช่อง3ข้าวพาป่วนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรม Grande Centre Point พัทยานะครับ ติดตามชมกันเลย จะเอาหมาน้ำ ลอดอุโมงค์น้ำไปแล้วปื๊ด ทำไมมันอยู่ที่ไหนกัน
ที่แม่
ตอนนี้เราอยู่โรงแรม Grand Center Point พัทยานะครับ ตอนนี้ก็เรามาอยู่มุม Welcome Drink นะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นบริการตัวเองนะครับ มี Welcome Drink มากมายหลายอย่าง ทั้งเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น นี่ โอเค คุณพ่อไปเช็คอินกันนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นโซน reception นะครับสำหรับ ทำเรื่องเช็คอินเช็คเอาท์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะรอเข้าห้องกันครับ ระหว่างรอเข้าห้องหนูทำอะไร
กินชา
ช็อกโกแลต
ดูช้อนสิ
เย้ กุยยา
ได้
วิวของอ่าวพัทยานะครับ โอ้โห นี่ถ้าเกิดเทศกาลพลุมาอันนี้แบบว่าน่าจะสวยเลยนะครับผม นั่งจิบเครื่องดื่มไปแล้วก็ดูพลุของอ่าวพัทยาเมืองพัทยาไปนะครับผม ส่วนห้องน้ำของที่นี่นะครับ ก็จะมีโซน ล้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นโซนล้างหน้านะครับผม มีชักโครกครับผม แล้วก็มีห้องกั้นสำหรับเป็น ทั้ง shower แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับ ความดีงามของชักโครกที่นี่นะครับก็คือเป็นชักโครกระบบไฟฟ้านะครับผม ระบบ auto ครับผมอิเล็กทรอนิกส์โอ้โหอันนี้สวนน้ำนะครับ ก็เป็นโซนที่เป็นสำหรับเด็กเล็กนะครับ โอ้โหน่าเล่นมากเลย ตัวแลนด์มาร์กเลยนะครับคือเจ้าตัวแมงมุมนี่เองครับผมแมงมุมเหล็ก โอ้อันนี้สวนน้ำนะครับ โอ้โห น่าเล่นมากเลย สามข้าวไปไหนละ เป็นไงบ้างหนาวไหม แล้วเป็นตัวสั่น <laughs> นี่ดู ทำไมวันนี้ตัวสั่น
นี่จะเป็นหลักฐานชิ้นดี
กันต่อ
ลงมาเนี่ย พ่อลงน้ำไหมพ่อหนาวขนาดเนี้ย
ไม่ลง นี่สระว่ายน้ำเป็นแนว infinite pool นะครับผมก็จะแบบว่า โอ้ก็เล่นเป็นแบบเส้นขอบฟ้านะครับผม ก็จะมีความลึกมากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมาน้ำ ลอดอุโมงค์น้ำไปแล้วปื๊ด อ้าวแล้วจะไปดูกันเดียวเหรอ อันนี้อยู่ตรงนี้ เอาตัวเล่นน้ำก่อนนะครับอ่ะบ๊ายบาย ทานข้าวกันนะครับผม ห้องอาหารที่อยู่ชั้น 32 ครับ rooftop เชน ว้าว rooftop นะครับ ก็จะเป็นห้องอาหารเป็นกระจกนะครับผม อยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับผม นั่นก็จะมีโดม ต้มนะครับผม อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลย ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับผม แล้วก็มุมไข่นะครับผม ก็มีไข่กระทะ ไข่ออนเซ็นนะครับ ออมเล็ต ข้าวมันไก่ก็มีนะครับ ข้าวต้มทรงเครื่องนะครับผม โอ้ สุกี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก็มีครับผม มันคือเบคอนครับ อันนี้อาหารเช้าไส้กรอกนะครับ ตามแบบ American breakfast ก็มี ให้บริการนะครับผม โอ้โห อาหารญี่ปุ่นครับผม ซูชิก็มี เรามาดูมุมผลไม้นะครับ แล้วก็สลัดนะครับผม ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับผม รายอาหารเช้าที่นี่ดีงามมากเลยครับผม ต่อไปเรามาดูโซนเบเกอรี่นะครับผม โอ้โห มี ครัวซองเบเกอรี่ครบทุกอย่างเลยนะครับผม เรามาดูเนยสดนะครับ มาในแบบว่า เนยแบบตักเตรียมไว้ให้เลยนะครับผม ติ่มซำนะครับ อันนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ มีทั้งขนมจีบ หมูขนมจีบไก่นะครับผมซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาไส้ไก่สับก็มีครับ มาดูมุมเครื่องดื่มนะครับ น้ำเปล่าน้ำผลไม้ มีโยเกิร์ตอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับผม มุมคอนเฟลกครับ มีนมให้เลือกคือนมสดแล้วก็นมพองมันเนยนะครับผม ตู้กดเครื่องดื่มร้อนนะครับผม โอ้โห ครบครัน